สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินออนไลน์นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับในการทำรายได้ตรงนี้นะครับเราจะทำการถอนเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี Shoppee Pay นะขั้นต่ำเริ่มต้นในการถอนเงินเนี่ยจะอยู่ที่200 บาทนะครับเราสามารถทำการถอนได้สูงสุดถึง 1,000 บาทเลยนะครับวิธีการทำเงินทำอย่างไรดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินออนไลน์นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะทำบนมือถือได้เลยจะเป็น Android หรือว่า iOS นะครับก็สามารถทำได้เลยนะครับการดาวน์โหลดแอปนะครับเป็นการดาวน์โหลดฟรีเนาะไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีการซื้อแอปไม่มีการเสียเงินใดๆทั้งสิ้นค่าสมัครก็ไม่ต้องเสียนะครับสมัครได้ฟรีนะทำเงินอย่างไรดูได้ในคลิปเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง2เวอร์ชันเลยจะเป็น Android หรือว่า iOS นะครับการดาวน์โหลดนะครับก็ค้นหาตามชื่อด้านซ้ายมือนะครับจะมีรูปแล้วก็มีชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินเข้าในส่วนของบัญชี Shoppee Pay นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่เล่นแอปนี้อยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับแอปนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำรายได้ออนไลน์ที่มีติดเครื่องไว้ก็ยังดีนะครับในการทำรายได้เนาะเป็นอีกหนึ่งแอปที่ทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับทำง่ายนะครับการดาวน์โหลดพิมพ์ตามนี้ได้เลยหรือว่ากดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมก็จะมีแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนะถ้าเราเป็นคนที่ดาวน์โหลดครั้งแรกนะครับยังสมัครไม่เป็นก็จะมีสมัครวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้พอเราสมัครเสร็จนะครับเราก็สามารถเข้าใช้งานในส่วนของการทำรายได้ได้เลยนะครับแอปนี้สมัครเสร็จก็ทำเงินได้เลยเนาะการใช้งานไม่ยากนะครับดูที่เมนูด้านล่างนะเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับมีการจ่ายเงินประวัติศาสตร์การสำรวจมากกว่าแล้วก็ช่วยนะครับต้องบอกก่อนว่าแอปนี้เนี่ยเป็นแอปทำเงินเกี่ยวกับการตอบแบบสำรวจตอบแบบสอบถามหรือว่าตอบคำถามทั่วไปเนาะใครที่ไม่ค่อยถนัดก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับใครที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับในการทำรายได้จากแอปนี้เป็นประจำสามารถคอมเมนต์เป็นแนวทางหรือว่าเป็นวิธีการทำด้านล่างคลิปนี้เพื่อที่จะให้มือใหม่หลายๆคนเนี่ยที่กำลังจะทดลองเล่นดูเนี่ยเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการใช้งานของแอปได้นะการทำรายได้นะครับจะได้ค่าตอบแทนต่องานเนี่ยเป็นเงินบาทเลยก็แล้วแต่ว่างานนั้นเนี่ยเขาจะให้ค่าตอบแทนเท่าไหร่นะอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้นะครับหน้าจอหลักเลยตอนนี้มีงานที่เข้ามาอยู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ5งานนะครับรวมๆแล้วเนี่ยก็ถ้าเราทำผ่านทั้ง5งานตรงนี้เนี่ยก็ได้100กว่าบาทแล้วนะก็งานที่1เนี่ย 34.45 สตางค์นะครับเป็นเงินบาทเนาะแล้วก็งานที่2 52 บาท.36 สตางค์งานที่3 35 บาท.80 สตางค์งานที่4เป็น6บาท.08 สตางค์แล้วก็งานที่5เนี่ยอยู่ที่14 บาท.19 สตางค์เลยนะครับอันนี้คือค่าตอบแทนต่องานที่เรา จะได้รับจากงานตรงแอปนี้นะเริ่มจากเมนูที่ 1 เลยด้านล่างนะครับเมนูที่ 1 ตรงนี้เนี่ยมันเขียนบอกว่าการจ่ายเงินตรงนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งค่านะครับในส่วนของรางวัลที่เราจะเลือกในการแลกรางวัลหรือว่าในการถอนเงินเนาะเราสามารถตั้งค่าเป็นเป้าหมายไว้ได้นะอย่างเช่นผมตั้งไว้ที่ Shoppee Pay 1,000 บาทนะครับเป็นรางวัลสูงสุดเนาะวิธีการเปลี่ยนนะครับก็กดตรงด้านบนตรงนี้ได้นะตรงลูกศรนะครับที่มันเขียนคำว่า Shoppee Pay อยู่นะครับตรงนี้นะแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็เลือกรายการเลยว่าเราต้องการถอนอะไรแลกรางวัลอะไรเราก็สามารถตั้งเป็นเป้าหมายไว้ได้นะครับผมเลือกเป็น 1,000 ของ Shoppee Pay เลยจากนั้นนะครับมาดูที่เมนูที่2เมนูที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประวัติการจ่ายเงินนะครับแล้วก็หรือว่าเป็นประวัติการถอนเงินของเราทุกรายการนะครับรวมไปถึงแบบสำรวจที่เราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะมันก็จะขึ้นตรงหน้านี้เลยแล้วก็แบบการสำรวจนะครับก็จะอยู่ตรงรูปหมูออมสินเนาะอันนี้เนี่ยก็จะมีงานเข้ามาให้เราทำนะงานเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับมีเข้ามาทุกวันนะครับก็แล้วแต่ว่างานนั้นเนี่ยเขาจะให้ค่าตอบแทนเท่าไหร่แล้วก็ลองทำดูได้นะไม่ได้เสียเงินอะไรนะครับต่อมานะครับในส่วนของมากกว่านะครับก็คือการตั้งค่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีการแนะนำเพื่อนเปลี่ยนการตั้งค่าโปรไฟล์เปลี่ยนรหัสผ่านการอัปเดตนะครับการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ลบบัญชีเปลี่ยนภาษาเงื่อนไขความเป็นส่วนตัวสำนักพิมพ์นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็กดดูได้นะการแนะนำเพื่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบการเชิญนะครับในการทำรายได้เพิ่มเติมจากตัวแอปเนาะแนะนำเพื่อนให้รู้จักกับแอปนี้นะครับและรับรางวัลเมื่อเพื่อนของคุณนะครับทำแบบสำรวจนะครับจำนวน10นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณก็จะได้รับรางวัลนะครับโบนัส 10% นะครับจากการทำแบบสำรวจ 10 ครั้งแรกนะครับในสัปดาห์แรกด้วยนะอันนี้ก็ต้องให้เพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยทำแบบสำรวจให้ครบ 10 รายการเลยนะถึงจะได้ค่าแนะนำสำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับเมื่อเพื่อนของคุณเนี่ยเข้าถึง10ตัวแบบสำรวจนะครับ10 ครั้งเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเราจะได้รับค่าแนะนำนะครับอยู่ที่ 84 บาทเลยนะครับต่อ1คนนะถ้าสมมติว่าเพื่อนของคุณทำได้ 10 คนนะครับก็รับไปเลยตามจำนวนที่เขากำหนดไว้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถยังรับเพิ่มได้นะครับอีก 10% เป็นโบนัสนะครับสำหรับการทำแบบสำรวจ 10 ครั้งแรกนะครับใน 7 วันแรกนะเขาเขียนไว้ชัดเจนประมาณนี้นะครับต่อมานะครับรหัสเชิญของเรานะครับก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถเอาไปใช้ต่อได้ไปใช้ในการแนะนำนะผมก็ไม่รู้ว่ารหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยมันกรอกตรงไหนนะไม่แน่ใจเหมือนกันกรอกตอนที่เราสมัครเริ่มต้นหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยเราก็มาดูรายละเอียดเพิ่มได้นะสำหรับการเชิญเพื่อนของเราเนาะอันนี้ก็เชิญไปก็ยังไม่ครบตามภารกิจที่เขากำหนดเลยนะครับซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะได้รับจากการเชิญเพื่อน 100% นะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนเนาะต่อไปการตั้งค่าโปรไฟล์เราก็เข้ามาตั้งได้นะครับการอัปเดตการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็เปิดรับข่าวสารไว้ได้เลยการลบบัญชีเนี่ยแนะนำอย่ากดลบนะเพราะว่ากดลบปุ๊บเนี่ยข้อมูลจะหายทันทีกับยอดเงินที่เราสะสมไว้นั่นเองนะครับข้อมูลต่างๆก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้วนะการใช้งานหลักๆเนี่ยก็จะเป็นการทำแบบสำรวจตรงนี้นะครับก็เมื่อมีงานเข้ามาเนี่ยก็แนะนำให้เราทำทันทีนะอย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะมีคนอื่นทำไปก่อนมันก็จะหมดในส่วนของ การทำเนาะเพราะว่ามันมีขีดจำกัดจำนวนครั้งในการทำอยู่นะครับถ้ามันถึงขีดจำกัดในการทำแล้วเนี่ยมันครบแล้วเนี่ยมันก็จะหมดเราก็ต้องรองานใหม่เข้ามานะครับถ้ามันมีงานปุ๊บเนี่ยก็แนะนำให้เรารีบทำเลยนะครับหลักๆก็ประมาณนี้ในส่วนของแอปนี้นะใครสนใจก็ลองไปสมัครเล่นดูได้นะครับเล่นฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง2เวอร์ชันเลยจะเป็น Android หรือว่า iOS นะครับการดาวน์โหลดนะครับก็ค้นหาตามชื่อด้านซ้ายมือนะครับจะมีรูปแล้วก็มีชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินเข้าในส่วนของบัญชี Shoppee Pay นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่เล่นแอปนี้อยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับแอปนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำรายได้ออนไลน์ที่มีติดเครื่องไว้ก็ยังดีนะครับในการทำรายได้เนาะเป็นอีกหนึ่งแอปที่ทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับทำง่ายนะครับการดาวน์โหลดพิมพ์ตามนี้ได้เลยหรือว่ากดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมก็จะมีแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนะถ้าเราเป็นคนที่ดาวน์โหลดครั้งแรกนะครับยังสมัครไม่เป็นก็จะมีสมัครวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้พอเราสมัครเสร็จนะครับเราก็สามารถเข้าใช้งานในส่วนของการทำรายได้ได้เลยนะครับแอปนี้สมัครเสร็จก็ทำเงินได้เลยเนาะการใช้งานไม่ยากนะครับดูที่เมนูด้านล่างนะเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับมีการจ่ายเงินประวัติศาสตร์การสำรวจมากกว่าแล้วก็ช่วยนะครับต้องบอกก่อนว่าแอปนี้เนี่ยเป็นแอปทำเงินเกี่ยวกับการตอบแบบสำรวจตอบแบบสอบถามหรือว่าตอบคำถามทั่วไปเนาะใครที่ไม่ค่อยถนัดก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับใครที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับในการทำรายได้จากแอปนี้เป็นประจำสามารถคอมเมนต์เป็นแนวทางหรือว่าเป็นวิธีการทำด้านล่างคลิปนี้เพื่อที่จะให้มือใหม่หลายๆคนเนี่ยที่กำลังจะทดลองเล่นดูเนี่ยเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการใช้งานของแอปได้นะการทำรายได้นะครับจะได้ค่าตอบแทนต่องานเนี่ยเป็นเงินบาทเลยก็แล้วแต่ว่างานนั้นเนี่ยเขาจะให้ค่าตอบแทนเท่าไหร่นะอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้นะครับหน้าจอหลักเลยตอนนี้มีงานที่เข้ามาอยู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ5งานนะครับรวมๆแล้วเนี่ยก็ถ้าเราทำผ่านทั้ง5งานตรงนี้เนี่ยก็ได้100กว่าบาทแล้วนะก็งานที่1เนี่ย 34.45 สตางค์นะครับเป็นเงินบาทเนาะแล้วก็งานที่2 52บาท.36 สตางค์งานที่3 35บาท.80 สตางค์งานที่4เป็น6บาท.08 สตางค์แล้วก็งานที่5เนี่ยอยู่ที่14บาท.19 สตางค์เลยนะครับอันนี้คือค่าตอบแทนต่องานที่เราจะได้รับจากงานตรงแอปนี้นะเริ่มจากเมนูที่1เลยด้านล่างนะครับเมนูที่1ตรงนี้เนี่ยมันเขียนบอกว่าการจ่ายเงินตรงนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งค่านะครับในส่วนของรางวัลที่เราจะเลือกในการแลกรางวัลหรือว่าในการถอนเงินเนาะเราสามารถตั้งค่าเป็นเป้าหมายไว้ได้นะอย่างเช่นผมตั้งไว้ที่ Shoppee Pay 1,000 บาทนะครับเป็นรางวัลสูงสุดเนาะวิธีการเปลี่ยนนะครับก็กดตรงด้านบนตรงนี้ได้นะตรงลูกศรนะครับที่มันเขียนคำว่า Shoppee Pay อยู่นะครับตรงนี้นะแล้วก็กดเข้าไป เราก็เลือกรายการเลยว่าเราต้องการถอนอะไรแลกรางวัลอะไรเราก็สามารถตั้งเป็นเป้าหมายไว้ได้นะครับผมเลือกเป็น 1,000 ของ Shoppee Pay เลยจากนั้นนะครับมาดูที่เมนูที่2เมนูที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประวัติการจ่ายเงินนะครับแล้วก็หรือว่าเป็นประวัติการถอนเงินของเราทุกรายการนะครับรวมไปถึงแบบสำรวจที่เราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะมันก็จะขึ้นตรงหน้านี้เลยแล้วก็แบบการสำรวจนะครับก็จะอยู่ตรงรูปหมูออมสินเนาะอันนี้เนี่ยก็จะมีงานเข้ามาให้เราทำนะงานเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับมีเข้ามาทุกวันนะครับก็แล้วแต่ว่างานนั้นเนี่ยเขาจะให้ค่าตอบแทนเท่าไหร่แล้วก็ลองทำดูได้นะไม่ได้เสียเงินอะไรนะครับต่อมานะครับในส่วนของมากกว่านะครับก็คือการตั้งค่าการตั้งค่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีการแนะนำเพื่อนเปลี่ยนการตั้งค่าโปรไฟล์เปลี่ยนรหัสผ่านการอัปเดตนะครับการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ลบบัญชีเปลี่ยนภาษาเงื่อนไขความเป็นส่วนตัวสำนักพิมพ์นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็กดดูได้นะการแนะนำเพื่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบการเชิญนะครับในการทำรายได้เพิ่มเติมจากตัวแอปเนาะแนะนำเพื่อนให้รู้จักกับแอปนี้นะครับและรับรางวัลเมื่อเพื่อนของคุณนะครับทำแบบสำรวจนะครับจำนวน10นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณก็จะได้รับรางวัลนะครับโบนัส 10% นะครับจากการทำแบบสำรวจ 10 ครั้งแรกนะครับในสัปดาห์แรกด้วยนะอันนี้ก็ต้องให้เพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยทำแบบสำรวจให้ครบ 10 รายการเลยนะถึงจะได้ค่าแนะนำสำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับเมื่อเพื่อนของคุณเนี่ยเข้าถึง10ตัวแบบสำรวจนะครับ10 ครั้งเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเราจะได้รับค่าแนะนำนะครับอยู่ที่84 บาทเลยนะครับต่อ1คนนะถ้าสมมติว่าเพื่อนของคุณทำได้10 คนนะครับก็รับไปเลยตามจำนวนที่เขากำหนดไว้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถยังรับเพิ่มได้นะครับอีก 10% เป็นโบนัสนะครับสำหรับการทำแบบสำรวจ 10 ครั้งแรกนะครับใน 7 วันแรกนะเขาเขียนไว้ชัดเจนประมาณนี้นะครับต่อมานะครับรหัสเชิญของเรานะครับก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถเอาไปใช้ต่อได้ไปใช้ในการแนะนำนะผมก็ไม่รู้ว่ารหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยมันกรอกตรงไหนนะไม่แน่ใจเหมือนกันกรอกตอนที่เราสมัครเริ่มต้นหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยเราก็มาดูรายละเอียดเพิ่มได้นะสำหรับการเชิญเพื่อนของเราเนาะอันนี้ก็เชิญไปก็ยังไม่ครบตามภารกิจที่เขากำหนดเลยนะครับซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะได้รับจากการเชิญเพื่อน 100% นะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนเนาะต่อไปการตั้งค่าโปรไฟล์เราก็เข้ามาตั้งได้นะครับการอัปเดตการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็เปิดรับข่าวสารไว้ได้เลยการลบบัญชีเนี่ยแนะนำอย่ากดลบนะเพราะว่ากดลบปุ๊บเนี่ยข้อมูลจะหายทันทีกับยอดเงินที่เราสะสมไว้นั่นเองนะครับข้อมูลต่างๆก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้วนะการใช้งานหลักๆเนี่ยก็จะเป็นการทำแบบสำรวจตรงนี้นะครับก็เมื่อมีงานเข้ามาเนี่ยก็แนะนำให้เราทำทันทีนะอย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะมีคนอื่นทำไปก่อนมันก็จะหมดในส่วนของการทำเนาะเพราะว่ามันมีขีดจำกัดจำนวนครั้งในการทำอยู่นะครับถ้ามันถึงขีดจำกัดในการทำแล้วเนี่ยมันครบแล้วเนี่ยมันก็จะหมดเราก็ต้องรองานใหม่เข้ามานะครับถ้ามันมีงานปุ๊บเนี่ยก็แนะนำให้เรารีบทำเลยนะครับหลักๆก็ประมาณนี้ในส่วนของแอปนี้นะใครสนใจก็ลองไปสมัครเล่นดูได้นะครับเล่นฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ